สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันที่สองมีนาคมค่ะแอดมินก็พาเพื่อนมาดูกิจกรรมของท่านผู้ว่าชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านมีการประชุมหน่วยงานระดับเขตค่ะเพื่อนที่ห้องรัตนโกสินทร์ค่ะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าเขตพระนครค่ะก็มีความคืบหน้าในหลายๆเรื่องค่ะเพื่อนเป็นเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างนะคะหาบเร่แผงลอยค่ะเรื่องการศึกษาแล้วก็การเตรียมมือรับน้ำท่วมขุดลอกท่อนะคะนอกจากนี้ค่ะเพื่อนท่านพูดถึงการให้บริการเขตย่อยค่ะเพื่อนก็คือสำนักงานเขตตามที่ต่างๆค่ะตามห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อทำบัตรประชาชนแล้วก็คัดสำเนาทะเบียนราษฎร์นะคะเพื่อน แล้วก็ยังมีแนวคิด การให้บริการสาธารณสุขหรือว่าคลินิกพิเศษเคลื่อนที่ค่ะบริการประชาชนเข้าถึงง่ายตามนโยบายสุขภาพดีนะคะยกระดับศูนย์สาธารณสุขคลินิกโรคคนเมืองนั่นเองค่ะ แอดมินเห็นความสำคัญของตรงนี้นะคะเพื่อนแล้วก็สนใจมากค่ะก็เลยอยากย้อนให้เพื่อนดูนิดนึงนะคะช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาค่ะอย่างในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะสำนักงานปกครองและทะเบียนค่ะก็ได้เข้าร่วมเทศกาล Bangkok for All นะคะกรุงเทพเพื่อทุกคนค่ะโดยนำรถบริการทะเบียนเคลื่อนที่นะคะเพื่อนหรือว่า Bangkok Mobile Service นะคะออกให้บริการทำบัตรประชาชนนะคะให้กับผู้พิการและก็ประชาชนทั่วไปค่ะก็มีลิฟต์ยกรถเข็นสำหรับคนพิการและก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะจัดขึ้นให้บริการที่บริเวณลานด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อนแล้วก็ย้อนไปค่ะวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนะคะก็ยังมีให้บริการค่ะที่โรงเรียนนะคะคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนาค่ะแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะคะก็มีให้บริการที่โรงเรียนวัดปุรณาวาสนะคะเขตทวีวัฒนาค่ะแล้วก็วันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ค่ะให้บริการที่โรงเรียนวัดจันทร์ปริฐารามนะคะเขตภาษีเจริญค่ะเป็นการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะก็จนถึงตอนนี้ค่ะกทมก็ส่งรถบริการทะเบียนเคลื่อนที่ค่ะเพื่อนให้บริการนอกสถานที่เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนนะคะตลอดเดือนมีนาคมเลยค่ะเราไปดูกันนะคะเพื่อนใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้นะคะกรณีที่เราต้องการทำบัตรประชาชนค่ะหรือว่าคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์นะคะเราก็มาเช็ควันเวลาสถานที่กันนิดนึงนะคะเพื่อนวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมค่ะจัดที่บริการที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะเขตบางกอกน้อยค่ะ เจ็ดถึงสิบ มีนาคมก็ที่โรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยเช่นกันนะคะ สิบสามถึงสิบเจ็ด มีนาคมค่ะศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์เขตดินแดงค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะศูนย์การค้าธัญพาร์คเขตสวนหลวงค่ะแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มีนาคมค่ะสถานีรถขนสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะคะเขตตลิ่งชันค่ะแล้วก็ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะเขตพระนครค่ะก็เพื่อนๆคะ กรุงเทพของเรานะคะก็ย้อนดูเนี่ยแม้จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะคะที่มีความพร้อมค่ะทั้งกำลังคนและก็งบประมาณ แต่นะคะเพื่อนภายใต้บริบทโลกที่เปลี่ยนไปค่ะหลายปัญหาจะแก้ไขได้ยากมากค่ะเพื่อนแต่ผู้ว่าของเรานะคะท่านมี connection ที่ดีนะคะท่านก็ทำงานเนี่ยติดต่อขอความร่วมมือกับทุกที่ค่ะอย่างลอกท่อนะคะก็ติดต่อกับกรมราชทัณฑ์นะคะแล้วก็ทำงานเนี่ยเพื่อทุกอย่างนะคะการร่วมมือคนอื่นเนี่ยมันจะบูรณาการให้เกิดความยั่งยืนค่ะท่านผู้ว่าชัชชาติก็ในฐานะพ่อเมืองนักบริหารนักพัฒนานะคะแอดมินว่าจัดลำดับความสำคัญของปัญหาได้ดีนะคะแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจค่ะ แถมยังเข้าถึงนะคะคลุกคลีกับชาวบ้านนะคะแล้วก็เข้าได้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกแนวคิดค่ะการบริหารจัดการให้ทันโลกในโครงการต่างๆของท่านนะคะแอดมินว่าเพื่อให้เข้าถึงสะดวกกับประชาชนนั่นเองค่ะเพื่อนแสดงชัดว่าท่านเนี่ยมีวิธีคิดที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะเพื่อนมีความคิดทันสมัยนะคะแล้วก็ผลักดันการบริการเทคโนโลยีค่ะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานเพื่อเส้นเลือดฝอยนั่นเองค่ะทำยังไงก็ได้ให้กรุงเทพของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างแท้จริงค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะแอดมินก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็แอดมินก็คงได้ใช้บริการค่ะเพราะว่าการไปสำนักงานเขตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันในเขตนึงมันค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะก็ไกลด้วยแล้วก็บางครั้งเนี่ยคนบริการเยอะมากค่ะเหมือนที่แอดมินเคยพูดในคลิปก่อนๆนะคะก็ถ้าเกิดเรามีการบริการเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะมันก็จะดีมากค่ะเพื่อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่องบริการสาธารณสุขค่ะซึ่งก็มีแล้วนะคะเคลื่อนที่ให้บริการกับประชาชนฟรีด้วยนะคะเพื่อนก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะเราต้องมีการต่อยอดแล้วก็ยกระดับไปเรื่อยๆค่ะก็คลิปนี้แอดมินก็นำเสนอเพื่อนเท่านี้นะคะก็เป็นทางเลือกสำหรับเรานะคะถ้าเกิดอยู่ในกทมค่ะก็สามารถไปใช้บริการได้ค่ะก็ไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนเรามาดูกันอีกว่ากิจกรรมของท่านผู้ว่าชัชชาติมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีค่ะ